ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชนนะครับที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม ประเด็นต่างๆนะครับ เซนติเมนต์อารมณ์ตลาดนะครับแล้วก็รวมถึงการตอบคำถามสำหรับหุ้นรายตัวให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับที่สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับที่จะทำการ บรรยายต่อวันนี้ก็เป็นวันเปิดตลาด ที่น่าสนุกสนาน นะครับเรามาดู ภาพรวม รอบโลกก่อน นะครับเมื่อคืนวันศุกร์ดาวโจนส์บวกมา 1.7% และแดกบวกไป 3% นะครับเป็นผลมาจากการที่โจไบเดนออกมาพูดนะครับว่าภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลข CPI ออกมามันก็ลดลงด้วยนะครับส่งผลให้ดาวโจนส์ สบายใจ นะครับกลับมา เข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บวกแรงสวยงามนะไปต่อแน่นอน นะครับ มาดูราคาน้ำมัน มันก็ไปต่ออีกโอ้ น้ำมันก็ขึ้นต่ออีก ยังเป็นขาขึ้นต่อเนื่องอีกนะครับ เรามาดูฟันโฟกันดีกว่า เงินบาท จบขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วถ้าหลุด34 บาทลงมาเนี่ย เงินจะไหลเข้ามาอีกระลอกหนึ่งเลยนะครับระลอกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่ ฝรั่งจะเริ่มกลับมาซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตลาดรวม ก็สวยงามทดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผันผวนบ้างแต่สุดท้ายก็ขึ้นนะครับ เรามา ดูว่า มันเริ่มน่าสนใจตรงไหน <coughs> สำหรับ KBank นะครับ เพราะว่าราคาเองเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยว นะครับ KBank นะครับ เรามาดู เขาหลุดเขา break downtrend ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากลงมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โอเค เพราะฉะนั้น target ถัดไปก็อยู่ 154 บาทเป็นอย่างน้อย แต่มันหมายถึงว่าเขาจะเริ่มเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นแล้ว หรืออาจจะเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นในแนวโน้ม sideway นะครับ ก็คือ sideway อยู่ระหว่าง แถบๆนี้นะครับ ข้างบนสอดคล้องกันเลย155 100 155 157 161นะครับ ตามไฟโบนัสซี่นะครับ โอเค เรามาตอบคำถามกันดีกว่า คุณบอลถามสวัสดีครับถาม บิ๊กกิม น่าสวยครับ มาสักที เป็น Head and Shoulder นะครับจะมี แนวต้านแรก3575แล้วก็ถัดไป38เลย target น่าจะอยู่ประมาณ38คุณวิลาวงศ์ถาม SNNP ไม่มีอะไรครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยแรงขายเยอะ ขึ้นยาก คุณวรัญชนันท์ สวัสดีครับแนวโน้ม ESSO TTA ตัวนี้มันเราแนะนำซื้อไป เมื่อเช้านะครับ paper เราแต่มัน ย้อยนิดนึง อาจจะพักฐาน เพราะ target มัน 11.80 บาท อาจจะพักฐานนิดนึงนะครับมันมีแท่งแดงขึ้นมาเมื่อ ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับมารับ 9.80 บาทประมาณนี้ครับ GTA กำลังลงนะครับ แนวรับอยู่แถว 8.60 บาท 8.70 บาท คุณสมาน รบกวนถาม TU มาแล้วครับกลับมาแล้ว RSI Break สวยงาม วอลลุ่มมา แต่ยังไม่ผ่านแนวต้านนะ ถ้าผ่าน เท่าไหร่ 17.3 ชนอยู่พอดีเลย ก็จะไป 18.6 ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ น้องเมย์ถามสวัสดิ์แนวรับ ไม่รับแล้วมัน rebound เฉยๆ ยืนได้ไหม มันชน75วันอะ ถ้าไม่ผ่านนี่เดี๋ยวมันลงมาทำนิวโลต่อก็ได้เพราะมันเป็นแนวโน้มขาลง แล้วขึ้นมาเยอะไม่จะเพิ่งรับครับจะเพิ่งรับ มีอยู่ take profit ก่อนดีกว่าที่เราเคยแนะนำซื้อกันไปเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านู้นนะครับ B E 8 อย่างเงี้ยโอเคแนวรับดูได้ นะครับ แนวรับก็50 บาท 50 47 50ประมาณนี้ครับ แต่แนวรับใหญ่อยู่ลึกมากเลยนะแสดงว่ามัน overbought พอสมควรนะครับ แนวรับใหญ่อยู่ 41.50 นะ เสียงหาย ได้ยินแล้วหรือยัง สวัสดีครับคุณน้อย ถามตัวสิริ กัญญา สิริ ขึ้นตามตลาดครับ แนวต้าน อยู่110 บาท 17พอดีเลยนะครับ ก็มีสัญญาณให้เล่นสั้นได้นะครับ ปูนกลาง ปูนใหญ่ปูนใหญ่ไม่ใช่ปูนกลาง ตอนนี้เส้น75วันรู้สึกทำงานแข็งแรงนะครับ แนวต้านก็จะอยู่ประมาณ372 374ทะลุ374ได้ถึงจะเป็น buy signal นะครับอาจจะกลับไป390 400ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ขนาดราคาน้ำมัน120เหรียญแล้วนะไม่กลัวนะครับ ขาม KCE เอาเบรกได้ด้วย เบรกได้ด้วยต้องไปเช็คนิดนึงแล้วว่า ถ้าทะลุ high เดิม 6750 ได้ก็จะเป็น buy signal เดี๋ยวต้องไปเช็คหน่อยว่าเรื่องชิปรถยนต์ที่มันขาดแคลนไป ปีที่แล้วเนี่ยป่านนี้มันดีขึ้นแล้วหรือยังไม่รู้ ถามเนอ ไม่สวยเลย เส้น 75 วันทำงานแข็งแรงด้วย ครับ อยู่ขาลงนะครับ คุณแสงชัย ถาม WHA ก็ตั้งทรงจะ rebound นะครับ จะไม่สวยนะครับระยะยาวเป็นขาลงนะครับมีอีกา3ตัวนี้เป็นแค่ rebound เฉยๆนะครับแนวถ้ามี rebound ทะลุ 3.20 บาทได้ที่ทนอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีแนวต้านถัดไป 3.28 บาท นิดเดียวเองนะ ต้องออกนะครับ แลนด์เฮาส์ อันนี้ก็ ลำบากเหลือเกิน ติดแนวต้านอยู่9บาทผ่านได้ก็จะไปเจอ75บน9บาท12 9บาท10ทรงเดียวกันเลย คุณชาญชัยสวัสดีครับ ถามเอสโซ นะตอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้แนวรับเท่าไหร่9.80 บาทนะครับ แต่ถ้ายืนได้เนี่ยมองไกลเลยมอง11บาท11บาท70 11บาท80เลย คุณยิติขอชัยโย ไม่มายังไม่มา ก็มีเรื่องต้องรอ ที่ก็จะเซ็นกับ BANK อ่ะยังไม่มีแต่ข่าวยังไม่ได้เซ็นสักที แล้วก็ อยู่โซนแนวต้านนะครับ เนี่ยแนวต้านแนวรับอยู่ข้างล่าง แนวต้าน 13.20 บาทแนวรับ 11.60 บาทนะครับ ถาม EA มีดาบปักวิญญาณเมื่อวันศุกร์นะครับออกข่าวด้วยว่าจะไปเพิ่มกำลังการออกข่าวดีอะแล้วก็ sell on fact เลย นะครับแล้วก็ volume เยอะด้วยนะเมื่อ ลากขึ้นไป ลากไป91ลงมาปิด low นะครับ ลากแล้วก็ปิด low ด้วย volume เยอะๆไม่ดีนะครับ เว้นแต่จะทะลุ 91.50 ได้ด้วย volume มากกว่า20ล้านนะถึงจะดูดี แต่โดยทรงโดย กลยุทธ์แล้วเนี่ยมันเป็นดาบปักวิญญาณ เล่มเล็กๆ โอ้โหขาลงเต็มตัวเลยอินเวอร์เตอร์ ก็ออกหลายทีแล้วถามหลายทีแล้วนี่ก็มันแพ้ประมูลอ่ะเดี๋ยวเรื่องเข้าสภา ก็คงจะสนุกอ่ะคงแฉกันสนุกสนานในสภาเรื่องนี้แหละเรื่องประมูลน้ำเนี่ย AAV ไม่มีอะไร โซนอยู่ โซนแนวต้านนะครับ มันอยู่โซนแนวต้านนะครับแนวรับอยู่ค่อนข้างลึก มีอยู่แนะนำให้ take profit ไปก่อน ประวัติ ขอโทษ Plus PLUS ดูไม่ได้นะครับ ดูแต่ว่าทรงเสียทรง น้อยครั้งที่จะ ตีกลับเคยเห็นตัวหนึ่งตัวหรือสองตัวเท่านั้นนะครับจากประสบการณ์ ที่จะสามารถกลับไปยืนเหนือ8 บาท ที่เขาเปิดมาแล้วทิ้งลงมาอย่างเงี้ย ใครขายอะหุ้นเยอะขนาดเนี้ย คุณปัทมน CK ว่า ขึ้นมาเยอะนะครับเป็นสัญญาณขายแล้ว เป็น ไตสตาร์นะครับ ถ้าจบ ถ้ามีแท่งแดงแท่งหนึ่งปุ๊บก็จะกลายเป็น morning star ทันทีเลยนะครับ สิริ ตอบไปแล้วนะ แนวต้าน110.17 บาท คุณดุสิตถาม RCL เล่นพวกนี้ต้องไวนะพวกเดินเรือพวกโภคภัณฑ์พวกเนี้ย กำลังลงนะครับแนวรับอยู่42 บาท คุณวิมลสวัสดีครับ TNP วายไม่ดีเลย หลุดมาทั้งก้อนเลยนะครับวอลลุ่มเยอะด้วย คุณราม ติดล้อ TIDLOR ก็โอเคถ้าจะซื้อเพราะว่า downside น้อยแล้วอยู่ที่บริเวณ strong support แล้ว นิดหน่อย นะครับมัน sideway เห็นบอกมันมีปัญ short term มันมีปัญหาลูกหุ้นเข้าหรือยังไงเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็ใช้เวลาไม่นานแป๊บหนึ่งลูกหุ้นก็หมดแล้วแล้วก็ น่าจะฟื้น ตัวได้ไหมยัง แต่ยังไม่มีสัญญาณทางเทคนิคนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ strong support แล้ว คุณเพชรรัตน์ CPN จะขายใช่ไหมครับขายเป็นแนวต้าน วันนี้วอลลุ่มมาด้วยนะ ชั่วโมงแรกเยอะกว่าเมื่อวาน ทั้งวันอีก สวยนะ ถ้าทะลุ6350ก็ไปนู่นเลย6950โอเคตอบให้เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูตลาดรวมนี่ตอบคำถามเยอะมากนะครับ ก็โอเค ครับ ก็เน้น KBank นะครับ147 50 148 ตรงนี้ก็คิดว่า ซื้อได้นะครับ ถ้าอย่างนั้น วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ